คลิปนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของตาไม้อยู่นะครับ อย่างที่เรียนไปในขั้นต้นนะครับ เมื่อเราฟันตาไม้นะครับ เมื่อเราฟันตาไม้นะครับ ตาไม้ก็จะเป็นลักษณะ โค้งๆอย่างนี้เป็นกลมๆนะครับ เป็นกลมๆแล้วทีนี้ถ้าเวลาเราฟันเนี่ยนะครับ ธรรมชาติของมีดนะครับ มีดมันจะวิ่งหาในส่วนที่ไม่มีแรงต้านนะครับก็คือพูดง่ายๆคือ มันจะเลี้ยวไปหาในทิศทางที่ มันมีแรงเสียดทานน้อยที่สุดก็คือแทบจะเป็นช่องว่างนั่นแหละนะครับ และทีนี้ ในกรณีที่ เวลาเราฟันเนี่ยนะครับ ไอ้เจ้าตัวคมมีดเนี่ยมันจะฉีก มันจะฉีกตรงนี้ออกนะครับ มันพยายามที่จะฉีกเพื่อที่จะให้ เพื่อที่จะให้มีดนี้ตัดผ่านนะครับ แล้วกรณีฉีกเนี่ยนะครับ แล้วกรณีฉีกเนี่ยถ้าเป็นตานะครับ ด้วยตาที่เป็น ลักษณะโค้งมนอย่างนี้นะครับด้านนี้ก็แทบจะโค้งมนมาเหมือนกันนะครับ ถ้าตาลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> เวลาเราฟันเนี่ย คมมีดมันจะม้วนเข้าหาตรงนี้นะครับ คมมีดมันจะม้วนเข้าหาตรงนี้มันมีความอยากจะม้วนเข้าหาตรงนี้นะครับ เหมือนกันฝั่งนี้ มันก็จะพยายามที่จะม้วนเข้าหาอย่างนี้ตามรอยฉีกนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีดเนี่ย คมเราเป็นบิดกรณีที่เป็นมีดบางนะครับ กรณีที่เป็นมีดบางคมมันจะบิดนะครับเพราะว่า ถ้าหน้าคมลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ หน้าคมแบบอย่างเงี้ยนะครับโอกาสที่บิดเนี่ยมันจะสูงมากโอกาสที่บิดโอกาสที่เสียรูปนะครับ ยิ่ง ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ยิ่งเราฟันแรงเท่าไหร่นั่นหมายถึง ตัวนี้ข้อแรกใช่ไหมครับตัวนี้ข้อแรกข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้ายิ่งเราฟันแรงเท่าไหร่นั่นหมายถึงระดับการม้วนเนี่ยมันก็จะยิ่งเยอะขึ้นนะครับมันก็จะยิ่งเยอะขึ้นลักษณะอย่างนี้นะครับมันจึงทำให้ คมมีดเนี่ยบิดนะครับ <coughs> และทีนี้ ถ้าสมมุติว่าคมมีดเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าสมมติคมมีดเป็นลักษณะอย่างนี้มันจะมีเส้นตรงนี้นะครับ มีเส้นตรงนี้ ตัวเส้นตัวนี้ครับที่ทำให้มันแข็งนะครับเพราะว่าการที่มันมีเหลี่ยมเนี่ยมันจะทำให้มันแข็งเราลองนึกภาพถังน้ำมันสองร้อยลิตรนะครับ ถังน้ำมันสองร้อยลิตรที่เขาปั๊มรอนขึ้นมานะครับปั๊มรอนขึ้นมาเพื่อที่จะไม่ให้ ไอตัว ทรงของถังเยะไปเยะมานะครับหรือว่าถ้าเวลาเราไปเดินห้างนะครับตาม ฟู้ดคอร์ทเราก็มองเข้าไปเพดานเราก็จะเห็นไอ้เจ้าตัวฮูดดูดควันนะครับฮูดดูดควันที่เขาจะปั๊ม ที่เขาจะปั๊ม สันนะครับปั๊มสันอย่างกากบาทอย่างนี้เพื่อที่จะเวลา blower มันดูดเนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้ไอ้ตัวไอ้ไอ้ตัว hood เนี่ยยุบตัวนะครับเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ทำงานคล้ายๆกันนะครับในส่วนของสันนี้นะครับ มันก็ทำงานคล้ายๆกัน ถ้าสมมติว่าเวลาเราฟันนะครับถ้าสมมติว่าเวลาเราฟัน ไม่ว่าจะเป็นฟันทางนี้ หรือฟันทางนี้นะครับคมมีดไอ้ตัวนี้มันจึงไม่เสียหายนะครับเพราะมันมีเหลี่ยมตัวนี้นะครับเพราะมันมีเหลี่ยมตัวนี้ไอ้ตัวหน้าคมก็มีฐานรองรับนะครับมันจึงทำให้คมมีดนี้ไม่เสียหาย มันก็จะมีข้อดีข้อเสียนะครับในขณะที่ เจ้าตัวนี้มันไม่มีเหลี่ยมนะครับตัวนี้มันไม่มีเหลี่ยมไม่ว่าจะเป็น คอนแวคแก้มบางแก้มเท่าหรือแก้มไม่เท่าก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้มันจะไม่มีเหลี่ยม พอมันไม่มีเหลี่ยมเนี่ยนะครับโอกาสที่มันจะบิดเนี่ยมันจะสูง มันจะสูงกว่าตัวนี้นะครับมันจะสูงกว่าตัวนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเหมือนที่ผมเรียนไปในคลิปแรกนะครับ ก็คือ ถ้าเราผ่า ถ้าเราผ่าหรือตัดทางนี้มันจะมีแรงต้านสูงนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราผ่าลักษณะอย่างนี้ แรงต้านมันจะไม่เยอะนะครับ เราจะลองผ่าเบาๆให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลองผ่าเบาๆให้ดูนะครับ ดูซิว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับ นะครับตรงนี้เริ่มมาแล้วนะครับเริ่มมีรอยร้าวแล้วนะครับ เริ่มร้าวมาแล้วนะครับ เริ่มมีรอยร้าวมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับเริ่มผ่านละนะครับเริ่มผ่านไปแล้ว เห็นไหมครับ มันจะผ่านได้โดยโดยง่ายมากนะครับเพราะว่า ถ้าผ่าด้านนี้มันจะมีแรงต้านนะครับ แต่ถ้าสมมติเราฟันด้านนี้มานะครับ ถ้าสมมติว่าเราฟันด้านนี้มาโดยธรรมชาติของตัวนี้มันโค้งมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้โค้งมาอย่างนี้ตามสรีระของมัน ตัวนี้ก็โค้งออกมาอย่างนี้ ถ้าเราสมมติว่าเวลาเราฟันลักษณะอย่างเงี้ย มันก็จะฟันในลักษณะของการฟัน ฟันตามนะครับ ฟันตาม นะครับฟันตาม ก็คือมันมันจะออกมาอย่างนี้ก็คือเป็นการตัดตัดมันก็จะไม่ไม่ทำให้มีดนี้เสียหายนะครับแต่ในขณะเดียวกัน ถ้าสมมุติว่าเราฟันตรงนี้นะครับ ถ้าเราฟันตรงนี้ฟันสวนมามันก็จะพยายามที่จะบิด บิดเข้ามาตัวนี้ก่อนบิดตัวนี้เสร็จแล้วมันก็จะบิดหักมานี้นะครับ จากบิดลงมาอย่างนี้แล้วมันก็จะบิดหักมาอย่างนี้ตามตามลายไม้เพราะโดยธรรมชาติแล้วเวลา มีดเนี่ยเวลามันวิ่งมันจะวิ่งไปตาม รอยแตกใช่ไหมครับเพราะรอยแตกเนี่ยมัน มี แรงต้านที่น้อยกว่านะครับเดี๋ยวผมจะลองผ่าตัวนี้ให้ดูนะครับว่ามันจะวิ่งไปทางไหนนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับมันจะเลี้ยวมาอย่างนี้นะครับ มันจะเลี้ยวมาอย่างนี้แล้วทีนี้ถ้าเวลาเราฟันเนี่ยนะครับ ถ้าเวลาเราฟันเนี่ย ถ้าเป็นตาใหญ่ๆแห้งๆเนี่ยมันจะ คมมีดมันจะอยากจะเลี้ยวมาตามรอยแตกนี้นะครับเพราะฉะนั้น <coughs> คนโบราณจึงสอนเสมอว่า ถ้าเวลาเราฟันไม้แข็งฟันไม้แห้งด้วยมีดนะครับ อย่าไป กำด้ามมีด แน่นนะครับอย่าไปเกร็งข้ออย่าไป อย่าไปกำด้ามมีดแน่นอย่าไปเกร็งข้อควรฟันเบาๆแล้วก็ปล่อยฟรีๆปล่อยสบายๆอย่าไปเกร็งนะครับซึ่งซึ่งมันจะทวนสวนทางกันกับการใช้มีดแบบคมวีนะครับการใช้มีดแบบคมโบราณเนี่ยนะครับ จะห้าม ถ้าเวลายิ่งไม้แข็งเท่าไหร่เราต้องยิ่งกำหลวมเราต้องยิ่งฟันเบานะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราฟันแรงแล้วก็ไป กำด้ามมีดแบบล็อกตายเนี่ยนะครับ โอกาสที่เราจะ ทำให้คมมีดเสียหายนี่มันจะมีเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ทีนี้ผมจะลองฟันสวนลงมาดูนะครับ พอฟันสวนลงมา มันก็จะวิ่งเข้ามาตรงนี้ตรงนี้ก็จะฉีกออกอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าแรงต้านมันจะเยอะขึ้นนะครับ แต่ไม่เหมือนเมื่อกี้นะครับแรงต้านจะเยอะขึ้น นะครับพอฟันแล้วมันจะเกิดแรงงัดเลยนะครับซึ่ง ซึ่งเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้มีดเราเสียคมเสียหายนะครับ พอฟันแรงๆนะมันจะเกิดแรงงัดเลยนะครับ เพราะว่ามันเกิดแรงงัดเพราะอะไรมันเกิดแรงงัดเพราะว่าไอ้ตัวคมมีดมันพยายามที่จะวิ่งไปหา ช่องทางที่มัน ไปตามลายไม้ที่มันแตกนะครับ เห็นไหมครับมันจะเริ่มเลี้ยวเห็นไหมครับมันจะเริ่มมันจะเริ่มเลี้ยวหักเข้าไปหาไอ้ในส่วนของไอ้ตัวตาไม้ ที่ตามรอยฉีกของมันนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ มันจะเลี้ยวไปตามเกณฑ์ของไอ้เจ้าตัว คมมันเห็นไหมครับ นี่ครับสุดท้ายแล้วมันจะทำให้ไม้ฉีก นะครับนี่คือ นี่คือสาเหตุว่าทำไม ทำไมคนโบราณถึงไม่ฟันมีดสวนตานะครับ ทำไมคนโบราณถึงไม่ฟันมีดสวนตาหนึ่งก็คือ มันทำให้ไม้เสียหายนะครับ หนึ่งทำให้ไม้เสียหายสอง ก็คือมันทำให้คมมีดเนี่ยเสี่ยงที่จะเสียหาย เยอะขึ้นนะครับ นะครับนี่คือ ตาไม้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับตาไม้มันจะเป็นอย่างนี้นี่คือธรรมชาติของมันนะครับ ก็คือถ้าถ้าผ่าด้านนี้ปุ๊บเห็นไหมครับมัน ไอตัวคมมีดพยายามที่จะตัด ตัดผ่านแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ยังเลี้ยวเข้าไปหาเจ้าตัวนี้อยู่นะครับซึ่งมันเป็นเป็นไปตามรอยของไอ้เจ้าตัวไม้ที่มันฉีกไปนะครับเป็นไปตามแรงต้านที่จุดไหนที่แรงต้านน้อยมันก็จะวิ่งไปหาตรงนั้นนะครับนี่เป็นสาสาเหตุที่ทำให้ คมมีดบิดแล้วก็ทำให้ไม้ฉีกเสียหายนะครับ เสียทั้งสองอย่างนะครับเสียทั้งไม้เสียทั้งมีดนะครับถ้าเป็นมีดคมบางนะครับ แต่ตัวนี้เป็นมีดคมหนานะครับถ้ามีดคมหนาจะไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้ถ้าผมจะผ่า ด้านเมื่อกี้นี้นะครับก็คือผ่าด้านนี้ ก็ยังจะผ่าแบบสบายๆอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือ สิ่งที่ตาไม้ไผ่มันมีนะครับ ก็ถ้าเราทำด้วยความเข้าใจใช้ด้วยความเข้าใจมีดเราก็ไม่เสียหายงานก็ได้ดีนะครับ นี่คือตาไม้ไผ่นะครับสิ่งที่ มีดกลัวกันนะครับ มีดจะกลัวที่สุดก็คือตาไม้ไผ่นี่แหละนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้ ถ้าเราใช้อย่างเข้าใจนะครับทำงานอย่างเข้าใจมันก็ไม่มีปัญหา ก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือธรรมชาติของ ตาไม้ไผ่ครับ